เครื่องราชกกุธภัณฑ์แห่งประเทศไทย เครื่องราชกกุธภัณฑ์คือเครื่องใช้ของพระมหากษัตริย์ อันเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงของใช้ที่เป็นเครื่องหมายความเป็นพระราชา ตามคำภาษาบาลีที่มาจากคำว่า กกุธะ เครื่องหมายความเป็นพระราชา และคำว่า ภัณฑะ ของใช้ โดยประกอบกันด้วยของห้าสิ่ง เรียกว่า เบญจสิริราชกกุธภัณฑ์ หมายถึงกกุธภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย และพระราชพิธีสำคัญอื่นๆ เครื่องราชกกุธภัณฑ์แห่งประเทศไทย ระบุไว้ใน อภิธานัมพีปิกา คาถาที่ สามร้อยห้าสิบแปด ว่า พระขรรค์ ฉัตร อุณหิส ฉลองพระบาท วาลวีชนี คือมีฉัตรแทนฐานพระกร หรือเรียกรวมกันว่า เบญจราชกกุธภัณฑ์ กกุธภัณฑ์ที่มีความสำคัญยิ่ง เพราะเป็นเครื่องหมายแห่งความเป็นพระราชาธิบดี จึงเป็นสิ่งที่จะต้องนำขึ้นทูลเกล้าถวายในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เครื่องราชกกุธภัณฑ์ประกอบด้วย หนึ่ง พระมหาเศวตฉัตร สอง พระมหาพิชัยมงกุฎ สาม พระแสงขรรค์ชัยศรี สี่ วาลวีชนี ห้า ธานพระกร และฉลองพระบาทเชิงงอน พระมหาเศวตฉัตร หรือนพดลมหาเศวตฉัตร เป็นฉัตรผ้าเก้าชั้น มีระบายสามชั้น ขลิบทอง แผ่ลวด และมียอด เป็นราชกกุธภัณฑ์ของพระมหากษัตริย์ที่สำคัญที่สุด มีที่ใช้คือ ปักที่แท่นพระราชอาสน์ราชบัลลังก์ กางกั้นเหนือพระแท่นที่บรรทม ปักพระยานมาศ และแขวนกางกั้นพระโกศทรงพระบรมศพเป็นต้น แต่โบราณมาไทยถือเศวตฉัตรเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เศวตฉัตรหมายถึงความเป็นพระราชามหากษัตริย์ แต่เดิมในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกมิได้รวมเศวตฉัตรไว้ในเครื่องสิริราชกกุธภัณฑ์ เพราะมีขนาดใหญ่โตและปักไว้เหนือพระที่นั่งภัทรบิฐอยู่แล้ว จึงได้มีการถวายฐานพระกรแทน เช่นเดียวกับมงกุฎของชาวยุโรป ตามประเพณีของพราหมณ์แต่เดิมเป็นเศวตฉัตรหกชั้น อันหมายถึงสวรรค์หกชั้น ตั้งแต่ชั้นจตุมหาราชิกาจนถึงชั้นปรนิมมิตสวัตดี ความหมายของฉัตรเก้าชั้นที่ใช้ในปัจจุบันหมายถึง ผู้ชนะทั้งแปดทิศ ชั้นล่างสุดหมายถึงพระมหากษัตริย์ ที่จะต้องทรงแบกภาระอันใหญ่หลวงในการดูแลประชาชนทั้งแปดทิศ ปัจจุบันมีพระมหาเศวตฉัตรแห่งรัชกาลปัจจุบันอยู่จำนวนเจ็ดองค์ ได้แก่ หนึ่ง พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ท้องพระโรงกลางเหนือพระที่นั่งพุทธาลถม สอง พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เหนือพระแท่นราชบัลลังก์ประดับมุก สาม พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย เหนือพระแท่นราชบัลลังก์เบื้องหน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา สี่ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ เหนือพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ ห้า พระที่นั่งจักรพรรดิพิมานมีสององค์ คือเหนือพระแท่นราชบัณฑร หก พระที่นั่งอนันตสมาคม ท้องพระโรงกลาง พระมหาพิชัยมงกุฎ เป็นพระมหามงกุฎทองคำลงยาประดับ สร้างขึ้นในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทำด้วยทองคำลงยาประดับเพชร เฉพาะองค์พระมหามงกุฎซึ่งไม่รวมพระจรสูง ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ถ้ารวมถึงพระจรสูง หกสิบหก เซนติเมตร มีน้ำหนัก เจ็ดพันสามร้อย กรัม ครั้นถึงสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงมีรับสั่งให้นำเพชรเม็ดใหญ่จากเมืองกัลกัตตา ประเทศอินเดีย มาประดับไว้บนยอดพระมหาพิชัยมงกุฎหนึ่งเม็ด เป็นเพชรที่ซื้อมาจากประเทศอินเดีย และพระราชทานขนานนามเพชรเม็ดนี้ว่า พระมหาวิเชียรมณี ความหมายของพระมหาพิชัยมงกุฎนี้แสดงถึงยอดพระวิมานของพระอินทร์หรือเทพ ซึ่งมีความหมายเป็นของหนัก เป็นพระราชภาระของพ่ออยู่หัว เพราะต้องทรงแบกรับความทุกข์ ความโศก และโรคภัยของประชาชนทั้งปวง พระแสงขรรค์ชัยศรี เป็นพระขรรค์โบราณ สัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญ เชื่อกันว่าเป็นพระราชศาสตราคู่บ้านคู่เมืองของเขมร สมัยพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์ โดยจมอยู่ในทะเลสาบเมืองนครศรีธรรมราชมาเป็นเวลานานเท่าใดไม่มีใครทราบ ชาวประมงที่เมืองนั้นทอดแหขึ้นมาได้ องค์พระขรรค์ยังดี หาได้เกิดสนิมผุกร่อนเสียไปมากมาย ดังนั้นท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ผู้สำเร็จราชการเมืองพระตะบองและนครเสียมราช จึงให้พระยาเขมรเชิญเข้ามาทูลเกล้าถวายรัชกาลที่หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันสา ร้อยยี่สิบเจ็ด และโปรดเกล้าให้ช่างทำด้ามพระขรรค์หุ้มทองคำลงยาราชาวดีลายเทพพนม ทำฝักหุ้มทองคำลงยาราชาวดีประดับมณีขึ้นด้วยฝีมืออันงดงามปราณีต และโปรดเกล้าให้เชิญเป็นเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด พระขรรค์หมายถึงพระสติปัญญาความรอบรู้ในการปกครองบ้านเมือง พระแสงองค์นี้มีประวัติอันเก่าแก่เดิมตกจมอยู่ในทะเลสาบเขมรที่เมืองเสียมราฐประเทศกัมพูชา วันหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ชาวประมงได้ทอดแหแล้วเห็นพระขรรค์องค์นี้ ชาวประมงผู้นั้นจึงนำมาถวายเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเจ้าเมืองเสียมราฐ และเจ้าเมืองเสียมราฐได้นำทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เมื่อวันที่พระแสงองค์นี้มาถึงกรุงเทพมหานคร ได้เกิดฟ้าผ่าในพระนครถึงเจ็ดแห่ง เช่น ที่ประตูวิเศษชัยศรีในพระราชฐานชั้นนอก และประตูพิมานชัยศรีในพระราชฐานชั้นกลาง ซึ่งเป็นทางที่อัญเชิญพระแสงองค์นี้ผ่านไป เพื่อเข้าไปในพระบรมมหาราชวัง พระแสงขรรค์ชัยศรีเป็นพระแสงศาสตราวุธที่สำคัญที่สุดในพระราชพิธีสำคัญได้แก่ พระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา และพระราชพิธีบรมราชาภิเษก องค์พระแสงขรรค์ชัยศรียาว หกสิบสี่จุดห้า เซนติเมตร เมื่อประกอบด้ามแล้ว ยาว หกสิบเก้าจุดแปด เซนติเมตร หนัก หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม ยามเมื่อสวมฝักยาว หนึ่งร้อยหนึ่ง เซนติเมตร หนัก หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม วาลวีชนี ของเดิมที่สร้างขึ้นในรัชกาลที่หนึ่ง เป็นพัดใบตาลแบบที่เรียกกันว่าพัดชนีฝักมะขาม เป็นใบตาลปิดทองขอบขลิบทองคำ ด้ามก็ทำด้วยทองคำ ต่อมารัชกาลที่สี่ ทรงพระราชดำริว่าวาลวีชนีนั้นไม่ควรจะเป็นพัดใบตาล ควรจะเป็นเครื่องโบกพัดที่ทำด้วยขนจามรี เพราะวาละแปลว่าขนโคชนิดหนึ่ง ภาษาไทยเรียกว่าจามรี จึงโปรดเกล้าให้สร้างพระแส้จามรีขึ้น เพื่อเป็นเครื่องราชกกุธภัณฑ์ และให้ใช้ควบคู่กันทั้งพัดใบตาลและพระแส้จามรี เรียกของสองสิ่งนี้รวมกันว่าวาลวีชนี สัญลักษณ์แห่งการทรงบันดาลความอยู่เย็นเป็นสุข ปัดเป่าพ้องภัยให้สิ้นไปจากประสบนิกร เป็นเครื่องสิริราชกกุธภัณฑ์ประเภทราชูปโภค ฐานพระกรและฉลองพระบาทเชิงงอน ฐานพระกรและฉลองพระบาทเชิงงอน ฐานพระกรเป็นไม้ชัยพฤกษ์หุ้มทองคำตลอด ปลายสุดของฐานพระกรทำเป็นสองสามง่าม เป็นรูปทรงมันลักษณะเหมือนไม้เท้าของพระภิกษุสำหรับใช้ในการชักผ้ามหาบังสกุล ฐานพระกรองค์นี้สร้างขึ้นเป็นเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาในรัชกาลที่สี่โปรดเกล้าให้สร้างฐานพระกรทองคำขึ้นใหม่อีกองค์หนึ่ง ลักษณะใกล้ไปในทางพระแสงดาบ ยอดทำเป็นรูปเทวดา ชักยอดออกจากองค์ฐานพระกร แล้วกลายเป็นพระแสงเสนา เป็นมีดสำหรับขว้าง เป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญา เป็นเครื่องสิริราชกกุธภัณฑ์ประเภทเครื่องราชูปโภค แต่เดิมเรียกว่าฐานพระกรชัยพฤกษ์ ฉลองพระบาทเชิงงอน ทำด้วยทองคำลงยาราชาวดีฝังเพชร สร้างขึ้นเป็นเครื่องราชเบญจราชกกุธภัณฑ์มาตั้งแต่ครั้งรัชกาลที่หนึ่ง ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชครูพราหมณ์พิธีเป็นผู้สวมฉลองพระบาทนี้ถวาย สัญลักษณ์แห่งการทรงไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพในทุกหนทุกแห่ง เป็นเครื่องสิริราชกกุธภัณฑ์ประเภทเครื่องราชูปโภค ทำด้วยทองคำลงยาราชาวดีฝังเพชร หนัก หกร้อยห้าสิบ กรัม ทำมาจากเกือกแก้ว ที่หมายถึงแผ่นดินอันเป็นที่รองรับเขาพระสุเมรุ และเป็นที่อยู่ของอาณาประชาราษฎร์ทั่วทั้งแว่นแคว้น โดยที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นเครื่องราชกกุธภัณฑ์ตามแบบประเพณีอินเดียโบราณ